เคยสงสัยไหมครับ ถ้าวันหนึ่งดวงตาของมนุษย์ไม่ได้เป็นแค่เนื้อหนังธรรมดา แต่มันสามารถซูมได้เหมือนกล้อง มองเห็นในที่มืด สแกนหน้าอ่านข้อมูลลอยกลางอากาศเหมือนในหนังไซไฟ มันจะเปลี่ยนชีวิตเรายังไงครับ บอกเลยว่าสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องในหนัง ไม่ใช่แค่จินตนาการ เพราะมันกำลังเกิดขึ้นจริง และว่ากันว่านี่อาจเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาลครับ เพราะนี่คือเรื่องของดวงตาไซบอร์ก เมื่อการมองเห็นไม่ใช่แค่การมองอีกต่อไป ลองนึกภาพดูนะครับ คุณตื่นเช้ามา ลืมตาขึ้นมา แล้วเห็นตัวเลขชีพจรลอยอยู่มุมสายตา มีแผนที่นำทางขึ้นมาอัตโนมัติ แถมยังสแกนหน้าเพื่อน แล้วบอกได้เลยว่า คนนี้เคยยืมเงินเรา โอ้โห อันนี้อาจจะเกินไปหน่อยครับ แต่เทคโนโลยีแบบนี้กำลังเข้าใกล้ความจริงมากกว่าที่เราคิดครับ ดวงตาไซบอร์กคืออะไร ดวงตาไซบอร์กคือดวงตาที่ถูกผสานระหว่าง ร่างกายมนุษย์ บวกเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ และปัญญาประดิษฐ์ AI มันไม่ได้แค่ช่วยมองเห็น แต่มันสามารถเพิ่มความสามารถพิเศษให้สายตามนุษย์ครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ซูมเหมือนกล้อง อยากเห็นอะไรไกลๆ ไม่ต้องหยีตา ซูมได้เหมือนเลนส์กล้องเลยครับ มองกลางคืนเหมือนโหมด Night Vision เห็นชัดแม้ในที่มืดสนิทครับ สแกนวัตถุและใบหน้า แค่จ้องก็รู้ว่าเป็นใคร รู้ว่าเคยเจอกันที่ไหน หรือแม้แต่อารมณ์ของคนนั้น แสดงข้อมูลลอยในสายตาเหมือน HUD ในเกม มี GPS แจ้งเตือน ข้อความทุกอย่างลอยอยู่ตรงหน้า เชื่อมต่อสมองโดยตรง ไม่ต้องใช้มือถือ ไม่ต้องพิมพ์ แค่คิดก็สั่งงานได้ครับ ที่น่าทึ่งไปจากนั้นคือ รู้ไหมครับ ตอนนี้มีคนบางกลุ่มบนโลกที่ไม่รออนาคตแล้ว พวกเขาเริ่มฝังชิป เริ่มทดลองอุปกรณ์ไซบอร์กกับร่างกายจริง ๆ บางคนติดชิปเพื่อเชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์ และมีโปรเจกต์หนึ่งที่น่ากลัวมากครับ ดวงตาที่บันทึกทุกสิ่งที่คุณเห็นได้ตลอดชีวิต หมายความว่าคุณจะไม่มีวันลืมอะไรอีกเลย แต่คำถามคือ คุณอยากจำทุกอย่างจริงๆไหมครับ ด้านมืดของดวงตาไซบอร์กมันไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับ ถ้าดวงตาคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ นั่นแปลว่าอาจโดนแฮ็ก อาจโดนสอดแนม อาจโดนควบคุมการมองเห็น อาจมีโฆษณาลอยขึ้นกลางตา โอ้โห Imagine ดู YouTube อยู่แล้วโฆษณาขึ้นตรงหน้าแบบปิดไม่ได้นะครับ โอ้ ชีวิตจะเป็นยังไง ยิ่งไปกว่านั้นครับ นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาดวงตาที่ไม่ได้แค่มองโลกนี้ แต่สามารถมองรังสีอินฟราเรด มองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มองสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นแปลว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นโลกแบบเดิมอีกต่อไปครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ต่อให้เทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหน คำถามสำคัญคือ เรายังอยากเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่ไหม หรืออยากอัปเกรดตัวเองเป็นไซบอร์ก เพราะบางอย่างมันไม่ต้องคมชัดระดับ 8K มันก็สวยงามแล้วครับ ดวงตาไซบอร์กอาจทำให้เราเห็นโลกได้ชัดขึ้น แต่บางทีมันอาจทำให้เราหลงลืมความเป็นมนุษย์ก็ได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าเลือกได้คุณอยากมีดวงตาไซบอร์กไหม คุณอยากซูมโลก หรืออยากมองโลกแบบเดิม คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ